5 6 7ไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาวิดีโอเหรอ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้พวกเรากะหรี่5ตัวกำลังมองกะหรี่นะคะ
สวัสดีค่ะ
กะหรี่หนึ่งตัวกับนางฟ้าอีกสี่
ค่ะ
นางฟ้าห้าตนกำลังมองกะหรี่
นาง ยิงยิง
ก็วันนี้เราก็
เป็นพวกสวย
อยู่กันที่โลตัสพระราม1นะคะเราก็ไปซ้อมลีดกันมา
พี่เก่งเป็นพวกอะไร
ค่ะ
เป็นพวกอะไร
นี่เป็นหนัง
ค่ะก็หมดแล้วนะคะเดี๋ยวเจด้าก็จะมีเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังนะคะตอนนี้เจด้าอยู่ที่โลตัสพระราม1นะคะเดี๋ยวมาเล่า
ไม่มีคนเลยอ่ะ
แล้ว
ปิดแล้วเหอะ
โลตัส พระราม1เดี๋ยวขอวางกล้องก่อน ขอวางกล้องก่อนแป๊บนึง วางกล้องไปหนึ่งโอเคป่ะอยู่ที่โลตัสพระราม1แล้วใช่ป่ะแล้วทีนี้เพิ่งซ้อมลีดเสร็จใช่ป่ะแล้วทีนี้เจด้าก็แบบ เดินออกมาใช่ไหมเดินออกมาแล้วก็เข้าโลตัสพระราม1โอเคป่ะเดินจากสนาม
อีดอกเจอนาฬิกาแล้ว
เดินจากสนามกีฬานะเข้าโลตัสพระราม1และทีนี้ เจด้าก็กำลังจะเข้าห้องน้ำจะไปเข้าห้องน้ำที่โลตัสนะจะไปเข้าห้องน้ำผู้ชายห้องน้ำชายอ่ะมันล็อกเพราะว่าแม่บ้านทำความสะอาดหีแต่อะไรก็ไม่รู้แล้วทีนี้เจด้าก็เลยไปเข้าห้องน้ำผู้หญิงเข้าห้องน้ำผู้หญิงแล้วเจด้าก็แบบเอ้ยรู้สึกผิดเอ้ยแต่มันก็ไม่ผิดใช่ปะเพราะเราเป็นเพศหญิงโอเคปะและทีนี้
อยากกูอยากเป็นโฆษณา ฟรีบอร์ดแบนด์
ในห้องน้ำอ่ะก็ไม่มีใครเจด้าก็ฉี่เจด้าก็ฉี่เจด้าก็อะไรเสร็จปุ๊บปั๊มนะคะสำหรับติดต่อได้นะคะข้างล่างนะคะ 350 ไม่เกี่ยวนะคะ
นาฬิกาใหม่เพื่อคุณ เจอฟรีที่ BTS ค่ะ
ค่านาฬิกา500 บาทนะคะไม่เกี่ยวค่ะโอเคค่ะก็เข้าห้องน้ำก็ฉี่เสร็จปุ๊บปั๊มอีดอก
ต่อค่ะ อันนี้เป็นนาฬิกา อันนี้เป็นโฆษณา
ก็เสร็จปุ๊บปั๊บเสร็จในห้องน้ำไม่มีใครค่ะเจด้าก็เปิดประตูแก้ออกมาทีนี้
ใหม่ค่ะ 3BB T บอร์ดแบน
อย่าเพิ่ง
เป็นโฆษณาไปดิแบบเลื่อนี
ชะน ฝรั่งก็เดินเข้ามานางก็เดินเข้ามาแบบมันหน้าชึบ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 นางเห็นเจด้าเปิดประตูออกมานาง
สถานการณ์ตัวอย่างไหม
AIS 3G
หันไปเปิดนางหันไปดูป้ายเว้ย
Go right to
หันไปดูป้ายว่า
เน็ตฟรีบอร์ดแบนด์
ท่าหลีแสนสุข
หันไปดูว่าเป็นห้องน้ำหญิงหรือห้องน้ำชายนางหันไปดูชึบชึบ แล้วนางพูดอะไรก็ไม่รู้เหมือนจะได้เหมือนนางทำหน้างงอะไรก็ไม่รู้เจ๊ก็
Go right
แบบ
เป็นอะไรคะ
แต่อยากหัวค่ะพี่น้องค่ะกับ บ่จัง
กูไปแล้วหนึ่งอีดอกเขามาแล้ว
แต่อยากหัวฝรั่งพี่บ้าเนาะค่ะครับอันเต้นใจนึงก็อยากอายอันฝรั่งเนาะค่ะพี่น้องนะคะ ฝากขอโทษขออภัยฝรั่งนะคะแต่ก็อยากหายแม่บ้านก็เป็นยังคือปิดห้องน้ำผู้ชายนะคะค่ะเพื่อนๆค่ะก็บ่มีหยังหลายละค่ะก็สวัสดีค่ะกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะเมื่อนี้ใจด้าก็ขอได้ไปก่อนคู่มือคู่เว้นมิแต่เรื่องมิแต่เล่านะคะเนาะซ่อมลิ้นแล้วซ่อมหันแล้วก็ไปล่อไปอันไปเลาะไปล่อนะคะค่ะพี่น้องคะกับมือนี้ก็บ่มีอีหยังอีนี้อีล้อนะคะก็ขอลาไปแล้วค่ะบ๊ายบาย